การประกาศใช้มาตรา 44 เพื่อสกัดรถแต่งซิ่งก่อนออกวิ่งบนถนน บรรดานักแต่งรถบอกว่ากฎหมายนี้ครอบคลุมจนเกินไป รวมถึงบทลงโทษก็ยังไม่มีความชัดเจน พวกเขาเกรงว่าจะมีเจ้าหน้าที่บางรายนำกฎหมายไปแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ติดตามเรื่องนี้กับคุณสรารัตน์ รัตนสุวรรณ
นักแต่งรถไม่เห็นด้วยกับการออกกฎหมายปราบปรามรถซิ่งแบบเหมารวม ต่างแสดงความไม่พอใจและโพสต์ข้อความต่อว่าด่าทอเจ้าหน้าที่ รวมถึงจัดทำสติ๊กเกอร์แชร์กันในโลกออนไลน์อย่างแพร่หลาย
ผมมองว่าเรื่องรถซิ่งเนี่ยสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยมันดูเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ควรจะเอาเวลาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นมากกว่า ก็เลยกำหนดกรอบให้มันกว้างเลย นะครับครอบคลุมมันทุกอย่างโดยไม่สนใจว่ามันจะกระทบกระเทือนตรงไหนบ้างพอมันมีปัญหาอย่างนี้แล้วเนี่ยคนที่เดือดร้อนเนี่ยส่วนหนึ่งทำไมใช้คำว่าเดือดร้อนรถซิ่งมีอะไรต้องเดือดร้อนเหรอ เดือดร้อนตรงที่ว่า บางคนมีรถคันเดียว ทำงานรับลูกไปโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่พ่อแม่ป่วยและเขาก็รักในการตกแต่งรถยนต์ เขาชอบรถยนต์อะไรที่มันดีอะไรที่มันสวยสำหรับเขาเขาก็ซื้อมาใส่หามาใส่ แต่บางคนไม่ได้ทำแบบนั้น บางคนทำเพื่อที่จะเอาไปทำผิดกฎหมาย นะครับบางคนทำเพื่อที่จะระบายอารมณ์ของตัวเอง มันก็เลยทำให้กรอบตรงนี้ มันกว้างเกินไปแล้วมันก็ส่งผลกระทบเดือดร้อนอย่างผมเนี่ยผมมีรถซิ่ง 2-3 คัน นะครับถ้าดูตามกฎหมายแล้วเนี่ยผมโดนเต็มๆทุกข้อแต่ผมไม่ได้ใช้ผิดแนวทาง นะครับแล้วประกอบกับว่าผมมีรถบ้านหลายคันผมจะขับรถคันไหนก็ได้แต่คนที่เดือดร้อนเนี่ยผมเข้าใจว่าเขามีรถคันนี้คันเดียว แล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่พอสมควรที่เขาใช้ไปเพื่อในการที่ทำประโยชน์ให้กับชีวิตไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วไป
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริ สั่งการไปยังตำรวจท้องที่ให้ตั้งด่านสกัดรถซิ่งเพื่อป้องปรามไม่ให้มีการรวมกลุ่มที่จะนำไปสู่การแข่งรถบนทางหลวง
จริงๆการตอบสนองเนี่ยทำก่อนแล้วนะครับ อย่างเช่นเมื่อมีการแข่งรถปิดถนนเยอะๆเนี่ยในช่วงที่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมได้สั่งตำรวจทั้งกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ตั้งด่านกันอย่างถี่ยิบนะครับโดยใช้กำลังคืนหนึ่งประมาณ 3-4 พันคน แล้วก็เวลาก็เป็นเวลาซึ่ง ครอบคลุมเวลาที่แข่งทั้งหมดคือตั้งแต่ 5 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าป้องกันไม่ให้ มีพื้นที่ที่เขาใช้ไปใช้แข่งรถได้ครับ แต่ว่าเมื่อมีคำสั่งที่ 22 เนี่ยออกมาเนี่ยก็เป็นส่วนที่เราสามารถทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในบางเรื่อง อย่างเช่นเรื่องแรกคือปัญหาของการแข่งรถเนี่ยเราวิเคราะห์ว่า 1 คือเรื่องของการรวมกลุ่มกันก่อนแข่ง เราก็คือขอให้อำนาจในการรวมกลุ่มก่อนแข่งเนี่ยเมื่อรวมกลุ่มก่อนแข่งเนี่ยเราสามารถจับกลุ่มได้เพราะบางครั้งเนี่ยเราไปจับในขณะที่เขาวิ่งแข่งกันเนี่ยมันทำไม่ได้หนึ่งทำไม่ได้สองจะเกิดอันตรายคือโทษก็ไม่ได้มากแต่ถ้ามีการจับกลุ่มแล้วตำรวจเสียชีวิต ผู้ถูกจับเสียชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะพิจารณาดำเนินการอย่างนั้นไปได้
จากกระแสคัดค้านการปราบปรามรถซิ่งของบรรดานักแต่งรถ ดูเหมือนว่าต้นตอของปัญหาณขณะนี้คือความไม่ชัดเจนของมาตรการที่นำมาบังคับใช้ในการเอาผิด รวมถึงข้อห้ามของอุปกรณ์ตกแต่งรถ อย่างเกวัตเบรกและโรบาร์ที่กำลังถูกตั้งคำถามว่าเหตุใดอุปกรณ์เหล่านี้จึงกลายเป็นสิ่งต้องห้าม บรรดานักแต่งรถพูดถึงการสั่งห้ามใช้อุปกรณ์แต่งรถบางชนิดอย่างเกวัดรอบ โรบาร์ และเบรกประสิทธิภาพสูง เชื่อว่าอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่มีไว้เพื่อเสริมสมรรถนะรถยนต์ ส่วนท่อไอเสียที่ส่งเสียงดังเกิน 95 เดซิเบล ยอมรับว่ามีความผิดจริง แต่โทษจำคุก 6 เดือนก็รุนแรงไป
จากสิ่งที่ผมศึกษากฎหมายล่าสุดที่ออกมานะครับ มีการห้ามเรื่องเกจวัด ผมว่ามันไม่ใช่ครับ อุปกรณ์พวกนี้มันอุปกรณ์เสริม ซึ่งทางโรงงานไม่มี ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับบางคนไม่จำเป็น แต่ว่ามันมีส่วนสำคัญส่วนพิเศษสำหรับคอยดูเกี่ยวกับอาการของเครื่องยนต์ โดยที่เราไม่ใช่เป็นช่าง เราไม่สามารถจอดเปิดฝาโปรงแล้วรู้ได้ว่ารถเราเป็นอะไร สิ่งที่ผิดบางที มันก็จำเป็นที่ต้องหลีกเลี่ยง บางทีเราต้องยอมรับมันได้ อย่างเช่นท่อดัง บางคนที่อยากทำท่อดังๆ พอเขาเห็นในหนัง เห็นในสนามแข่ง เห็นอย่างนี้ก็อยากมีท่อดังบ้าง ถามว่าผิดไหมรบกวนไหม ผมถือว่าผิด และผมยอมรับกฎตรงนั้นได้ แต่ไม่ใช่ติดคุกนะครับ ผมว่าติดคุกมันเกินไปครับสำหรับ การขับรถท่อดัง
ไอ้เกวัดต่างๆน่ะ ผมไม่เห็นควรด้วยกับการต้องไปจับ นะครับเพราะรถยนต์ปัจจุบันเนี่ยรถเล็กๆทั้งหลายเนี่ยไม่มีเกณฑ์วัดความร้อน เพราะเจ้าของรถเขาก็อยากรู้ว่ารถเขาร้อนขึ้นผิดปกติหรือไม่สมมตินะฮะเขาก็อยากดู นอกจากเกณฑ์วัดความร้อนเขาอยากรู้แรงดันน้ำมันเครื่องไอเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายต่อใครอะไรหรอก roll bar เนี่ยนะครับจริงๆที่ติดกันเนี่ยไม่ได้ปลอดภัยอะไรเท่าไหร่หรอกผมพูดตรงๆนะ ติดกันเอาโก้ติดเป็นราวตากผ้าเฉยๆติดเป็นที่ยึดสปอตไลท์เฉยๆติดอยากเท่ แล้วก็อ้างว่าปลอดภัยจริงๆไม่ปลอดภัยหรอกเพราะฉะนั้นจะติดหรือไม่ติดโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะในแง่ความปลอดภัยผมไม่เกี่ยงรถเก๋งทั่วไปซีดานเนี่ยนะเขาออกแบบแบบที่เรียกว่า3กล่องคือ three boxes three boxes คืออะไรคือกล่องที่1คือห้องเครื่องยนต์กล่องที่2ก็คือห้องโดยสารกล่องที่3ก็คือฝากระโปรงท้ายเก็บของ ไอ้3กล่องเนี้ยมันจะต้องแยกจากกันได้เมื่อเกิดการชนปั้ง คือถ้าชนด้านหน้าไอ้ห้องเครื่องยนต์จะแตกหักทิ้งตัวลงไปมันจะป้องกันไอ้ห้องโดยสารไม่ให้คนตาย แต่ถ้ามันแข็งเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยเวลามันยันอัดเข้ามาเนี่ยมันบี้คนอยู่ข้างในตาย เมื่อเกิดการกระแทกชิ้นส่วนต้องแยกตัวหลุดออกจากกันเพื่อ protect หรือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการอัดเข้าห้องโดยสาร เพราะฉะนั้นการไปติดตั้ง roll bar แบบผิดๆเนี่ยมันก็เท่ากับไปทำลายแนวคิดนี้พอชนปุ๊บไอ้แป๊บนี่มันก็ยังยันอัดห้องโดยสารอยู่คุณจะติดเพื่อความปลอดภัยได้แต่มันต้องอยู่ภายใต้การควบคุมคือหมายว่ามันต้องมีแบบมาตรฐานว่ายังไงล่ะที่มันจะแข็งแรงยังไงล่ะที่มันไม่ไปทำลาย แนวคิดในความปลอดภัยด้านโครงสร้างของวิศวกรรถยนต์ใช่ไหมครับและอย่างไรถึงจะปลอดภัยต่อตัวคุณเอง คนคิดว่าท่อดังแล้วเครื่องจะแรงขึ้น ในโลกความเป็นจริงท่อดังเป็นองค์ประกอบหนึ่งเพราะว่าทฤษฎีก็คือไอเสียระบายเร็วที่สุดเท่านั้นเอง ที่จะทำให้การเผาไหม้ใหม่ดีขึ้น ไอการที่ไอเสียระบายเร็วคนก็เลยคิดว่าถ้าท่อ2นิ้วกูฟาดแม่ง5นิ้วซะเลยดีกว่าแต่คุณอย่าลืมว่าตรง header ตรงหัวเครื่องก็ยัง2นิ้วอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นในรถแข่งอะไรทั้งหลายจึงเป็นท่อแค่สั้นๆเพื่อให้ระบายเร็วออกเร็วไม่ใช่ท่อใหญ่และดัง ในวงการแข่งรถฟอร์มูล่าวันก็บังคับเสียงท่อไม่ใช่เปิดฟรี วงการแข่งมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์ไบค์โลกก็บังคับเสียงท่อ แต่อาจจะดังมากกว่าบนท้องถนนเพราะเขาถือว่าเป็นสนามแข่งนะแต่มีการบังคับเสียงท่อครับ
นอกจากสกัดการแข่งขันยังรวมไปถึงการจับกุมผู้ผลิตครอบครองจำหน่ายและดัดแปลงสภาพรถยนต์ที่สนับสนุนให้มีการแข่งรถบนทางหลวงโดยต้องโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ผู้ที่เข้าข่ายจริงๆเนี่ย ก็ปิดร้านไปหมดแล้วตอนนี้ก็เริ่มปิดแล้วก็คือหาไม่ตัวหาร้านนั้นไม่เจอแล้วก็ปิดหลบหนีไปแล้วก็มีครับกฎหมายก็จะใช้คำว่าหากการกระทำนั้นหมายถึงแต่งครอบครองดัดแปลงในลักษณะที่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าเป็นการตระเตรียมยุยงส่งเสริมสนับสนุนชักชวนจัดให้มีจัดหาเป็นธุระหรือมีส่วนเกี่ยวข้องให้นำไปสู่การแข่งรถในทางเขาไม่เข้าผลิตสินค้าเพื่อติดตั้งกับรถเพื่อความปลอดภัยหรือเพื่อสวยงามแต่เขาไม่ได้มีสิทธิ์ไม่ได้เป็นร้านหรือไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่ไปยุยงให้มีการแข่งก็ไม่ผิดถ้าเป็นโรงงานก็จะผิดในข้อหา เป็นโรงงานที่แต่งรถให้แข่ง ก็จะถูกเพิกถอนใบอนุญาต
วุฒิ นิ่มพานิชผู้คร่ำวอดในวงการรถซิ่งมากว่า 20 ปียอมรับว่าการออกกฎแบบเหมารวมเช่นนี้อาจส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมตกแต่งรถยนต์ในประเทศรวมถึงแผงหนังสือเกี่ยวกับอุปกรณ์การแต่งรถที่มีมากกว่า 10 หัวอาจได้รับผลกระทบไปด้วย
สืบเนื่องจากที่ผมบอกว่าเรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์ถ้าไม่มีคนไปซื้อรถมาแต่ง ก็ไม่มีรถที่จะแต่ง ให้หนังสือรถซิ่งไปถ่ายเขาก็จะหมดวัตถุดิบพูดง่ายๆเพราะวัตถุดิบของเขาคือรถยนต์ ที่จะต้องถ่ายในเมื่อรถซิ่งมันไม่มีรถขายไม่ได้ของซิ่งขายไม่ได้ทุกอย่างก็ ส่งผลกระทบถึงกันหมดทุกคน
<laughs> ความไม่ชัดเจนของกฎหมายที่นำมาบังคับใช้ อาจเป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่บางรายหาผลประโยชน์ ขณะที่ระดับนโยบายกำลังเร่งสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนว่า แค่แต่งรถสวยไม่ซิ่งไม่ผิด
มันมีการรวมกลุ่มหลายประเภท รวมกลุ่มเพื่อแชร์กัน รวมกลุ่มเพื่อขายของ รวมกลุ่มเพื่อพูดคุยกัน ไอ้พวกที่รวมกลุ่มไปแข่งรถมันก็มีครับ แต่ถ้าผมขับตอน 11 โมงเช้าขับไปกินข้าวแล้วผมโดนจับข้อหารถแต่งครับผมว่ามันไม่ถูกต้องครับ ในจุดนี้ผมอยากให้แยกแยะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าคุณเข้าไปสัมผัสเขาได้ พี่เป็นตำรวจพี่เข้าไปคุยได้เลยครับ พวกที่เข้าไปแข่งอะเขาจะมีลักษณะอะไรที่ดูออก ผมว่าตำรวจน่าจะดูออก
แต่งสวยงามเนี่ย ผมถามว่าต่างกันไหม ถามท่านว่าต่างกันไหม ต่างกันทุกคนก็รู้เยอะวิญญูชนคาดหมายได้รู้ได้ว่าอันนี้แต่งสวยนะอันนี้แต่งซิ่งเท่านั้นเอง ถ้าคุณแต่งสวยคุณก็หลุดไปเลยเพราะอันนี้ไม่พูดถึงแต่งสวยงามเลย ถึงแต่งซิ่งก็มาดูเรื่องแต่งซิ่งอันนี้กลุ่มแรกหลุดไปแล้วนะกลุ่มที่สองแต่งแข่ง แต่งแข่งก็ต้องมาดูว่าคุณแต่งแข่งแต่คุณไม่ได้แข่งก็ไม่ผิดนะแต่คุณแต่งแข่งแต่คุณไปจอดรอเตรียมแข่งคุณผิดแล้ว
ผมคิดว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มน้อย นะครับที่ออกมาคัดค้านต่อต้าน นะครับแล้วก็กลุ่มน้อยนี่แหละมันจะทำให้กลุ่มใหญ่เนี่ยเกิดปัญหาตามไปด้วยอยากจะฝากบอกน้องๆว่าอะไรที่มันไม่ดีซึ่งน้องก็รู้อยู่แล้ว นะครับอยากจะให้หยุดก่อนใครจะหยุดได้นานแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าใครหยุดไม่ได้แล้วรองรับกับกฎหมายบ้านเมืองที่เขาจะออกมาปราบปรามได้ ก็ออกมา แต่ถ้าคิดว่าออกมาแล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้สังคมโดยรวมของพลเมืองรถซิ่งก็อย่าออกมาเลย
รถแต่งสวยรถแต่งซิ่ง ยังไม่ถือว่าผิดกฎหมายตราบใดที่ยังไม่นำไปแข่งบนถนนหลวง คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nationtv.tv และรับชมรายการผ่านทาง YouTube รวมถึงแสดงความคิดเห็นนำเสนอประเด็นผ่านทาง Facebook Nation X File 22